สิ่งที่ขาดไม่ได้ ตื่นมาก็ต้องนอกจากน้ำก่อนนะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือกาแฟ ผมเป็นคนขาดกาแฟไม่ได้ แล้วก็กินอย่างเงี้ยกินกันทั้งวัน ทำมา ยี่สิบสามสิบ ปีกินกินกาแฟกินกาแฟกินกาแฟ แต่ไม่ใช่ว่าดีไง มันก็มีผลตามมา แล้วก็ไหนจะน้ำตาลไหนจะครีม ไหนจะอะไรเยอะแยะไปหมด แล้ววันหนึ่งเนี่ยจริง ๆ มันเกิดปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลกับระดับน้ำตาลในเลือด มันเริ่มเกิน จนกระทั่งผมมาเจอกาแฟตัวหนึ่ง โชคดีมาก ๆ นั่นก็คือ Dee Coffee ครับ นี่เลยครับมาพร้อมกับสโลแกนสุขภาพดีกาแฟดีต้อง Dee Coffee ครับ เป็นกาแฟสุขภาพ เพราะว่าในกาแฟ Dee Coffee มีสารสกัดนะครับถึง สามสิบห้า ชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ รวมไว้ในหนึ่งซอง โดยที่เป็นกาแฟไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์นะครับ มีในนี้จะมีสิ่งดีๆ เช่นคอลลาเจนนะครับ ซึ่งช่วยดูแลข้อ ดูแลผิวพรรณ มีรังนก มีถั่งเช่า มีเห็ดหลินจือ มี acerola cherry และรสชาตินี่ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะเราคัดเมล็ดกาแฟพันธุ์อาราบิก้าจากประเทศสเปนนะครับ กลมกล่อมเหมือนกาแฟแพงๆ ที่เราไปซื้อในร้านเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับเนี่ยเวลาเราเลือกจะทานอะไร ผมยืนยันว่าผมทานกาแฟตัวนี้ Dee Coffee เท่านั้น เพราะว่าจริง ๆ และด้วยระบบของร่างกายเราพอเราแก่ขึ้น เราก็จะมีโรคประจำตัว ผมเองเป็นทั้งหอบเป็นทั้งภูมิแพ้ เป็นทั้งเกาต์หลังๆ ตรวจมาคอเลสเตอรอลเพิ่ม น้ำตาลเพิ่ม ก็ต้องดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกของที่มีคุณภาพดีๆหน่อย ซึ่ง Dee Coffee ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี ระดับต้น ๆ ของประเทศเลยนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเราทานกาแฟเยอะ ราคาเนี่ยประหยัดกว่า แล้วมันได้ประโยชน์กว่า กาแฟตัวอื่น ๆ อีกนะครับ วันนี้ผมก็เลยแนะนำมาให้ลองชิม ลองดมกลิ่นก่อนครับเพราะว่าหอม
อุ้ยหอมอ่ะ
คือพูดง่าย ๆ ถ้าคุณชอบกาแฟรสหวานมัน คุณก็จะได้ครบหมดเลย ไม่มีกลิ่นสมุนไพร แต่มีสารสกัด สามสิบห้า ชนิดวันนี้เอามาให้แฟน
พ่อพูดมาตั้งขนาดนี้ใช่
ๆ พิเศษเป็นโปรโมชั่นของ Dee Coffee นะครับ สั่ง Dee Coffee สาม กล่องพิเศษในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปกตินั้น สองพันเจ็ดสิบ บาท และถ้าคุณสั่งซื้อ สอง ชุดแถมไปเลย ผ้าห่มนาโน ผืนใหญ่อีกหนึ่งผืนครับ โทรมาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เก้า สี่ สอง ย้ำนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เก้า สี่ สอง หรือ ไลน์ ก็ได้ มี at sign ข้างหน้า D E E C O F F E E นะครับ at D Coffee จัดส่งฟรีทั่วประเทศ อย่าลืมนะครับ สาม กล่อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าสั่ง สอง ชุดก็คือ หก กล่องทานได้ หกสิบ วัน แถมผ้าห่มนาโนไปอีก หนึ่งผืน หนาวนี่แล้วไอ้ผมยกตัวอย่าง สิ่งหนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแค่แค่นั่งนั่งลงไปอย่างเงี้ยมันก็ลุกขึ้นลำบากแล้ว ใช่ไหมเพราะว่ามันจะทรงตัวเรา ห้าสิบสี่ อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราดูแลตัวเองนะครับ ทานสิ่งที่ดีๆ อย่างผมเลือก Dee Coffee เนี่ยผมทำอะไรให้ดูบางอย่าง ซึ่งเมื่อก่อนผมทำไม่ได้ เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยมันทำได้หมดเลย
เฮ้ย มันไม่ได้ง่ายๆเลย
Dee Coffee สามกล่องนะครับจาก สองพันเจ็ดสิบ หรือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าสั่ง สอง ชุดนะครับ แน่นอนเพิ่มผ้าห่มนาโนไปอีกหนึ่งผืนใหญ่ โทรมาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เก้า สี่ สอง หรือ ไลน์ มาก็ได้ครับ at Dee Coffee จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ราคาพิเศษรีบโทรมาครับ มีเฉพาะ Master Key ที่นี่ที่เดียวนีโน่ยืนยันกินจริงนะครับ แล้วก็ดีจริงด้วยครับ เพราะฉะนั้นรีบโทรกันเข้ามาครับ